เวลาเราพูดถึงคำว่าสุนทราภรณ์ในตอนนี้เนี่ยนะคะก็ประกอบด้วยองค์ประกอบสามประการด้วยกันนั่นก็คือวงดนตรีสุนทราภรณ์ซึ่งก่อตั้งขึ้นมาเป็นลำดับแรกนะคะโดยคุณตาหรือว่าคุณครูเอื้อสุนทรสนานในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะวงดนตรีสุนทราภรณ์เนี่ยก็เป็นวงดนตรีที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะคะไม่เหมือนใครก็คือหนึ่งก็คือเป็นบิ๊กแบนด์นะคะซึ่งพัฒนามาจากแจ๊สแบนด์อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นวงดนตรีที่เล่นเพลงของตัวเองนะคะซึ่งประพันธ์โดยคุณครูเอื้อสุนทรสนานแล้วก็ครูเพลงของสุนทราภรณ์นะคะจะไม่เล่นเพลงของที่อื่นข้างนอกแล้วก็จะมีนักร้องประจำวงของตัวเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะตัวของวงดนตรีสุนทราภรณ์ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำงานต่อเนื่องมายาวนานปีนี้ปีที่ แปดสิบสอง ปีนะคะเรากำลังจะฉลองครบรอบ แปดสิบสอง ปีวงดนตรีสุนทราภรณ์ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ ต่อมานะคะองค์ประกอบที่สองก็คือโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีซึ่งคุณตาหรือคุณครูเอื้อสุนทรสนานก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะท่านก็มีดำริว่าอยากจะให้ นักร้องเนี่ยรู้โน้ตนะคะจะสามารถที่จะร้องเพลงแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเพลงสุนทราภรณ์ที่ครูเพลงของสุนทราภรณ์เนี่ยร่วมกันแต่งขึ้นเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวนะคะไม่เหมือนใครท่านก็อยากจะถ่ายทอดวิถีของเพลงสุนทราภรณ์เอาไว้นะคะมีที่เดียวโรงเรียนสุนทราภรณ์ การดนตรีนะไม่มีที่อื่นใดอีกแล้วก็จะสอนโดยครูของสุนทราภรณ์หรือว่านักดนตรีจากวงดนตรีสุนทราภรณ์ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังเปิดทำการเรียนการสอนอยู่นะคะมีนักเรียนมากมายทีเดียวที่จบการศึกษาจากโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีแล้วก็ลำดับสุดท้ายค่ะองค์ประกอบสุดท้ายของเราก็คือมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยคุณแม่นะคะคุณอติพรสุนทรสนานเสนวงศ์เนี่ยมีดำริว่าอยากจะมีส่วน ที่เป็นองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรที่ต้องการทำหน้าที่ในเรื่องของการเผยแพร่แล้วก็อนุรักษ์เพลงสุนทราภรณ์โดยเฉพาะค่ะ